สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจมส์ หลุยส์ โกโดเวสนะครับ ปัจจุบันนะครับผมศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาดุริยางคศิลป์ไทยนะครับผม ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่สองแล้วนะครับ ถามว่าผมมีความฝันไหม ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความฝันที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะอยากเป็นนู่นชอบนู่นชอบนี่ อยากทำงานที่นั่น หรือที่ไหน แต่ว่าของผมก็คือผมมีความฝันอยากไปที่ที่ผมอยากไปมากที่สุดในชีวิตที่ผมยังไม่เคยมีโอกาสไปนะครับ ขอเกริ่นก่อนว่าผมได้มีโอกาสเรียนวิชาประวัติดนตรีตะวันตกของอาจารย์กุ้งแล้วก็อาจารย์โรดนะครับ ครูได้สอนเกี่ยวกับประเทศห้าประเทศในอาเซียน แล้วมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นมาก แต่ละแต่ละประเทศแต่ละที่น่าสนใจมาก ก็คือเรียนแล้วอยากไปมากๆครับ มีอยู่ห้าที่ด้วยกันนะครับผม ในประเทศ อ่า อินโดนีเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ แล้วก็มาเลนะครับ มีอยู่ห้าที่นะครับที่ผมอยากไปมากที่สุด ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วก็เรียงลำดับต่อๆไปนะครับ ประเทศที่ผมอยากไปมากที่สุดเนี่ยก็คือประเทศบาหลี ประเทศบาหลีเนี่ยครับผมตั้งอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย เกาะบาหลีเนี่ยมีเดนปาซาร์เป็นเมืองหลวงนะครับ เกาะนี้จะโดดเด่นมากในเรื่องการจัดการชลประทาน อย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับผม อย่างที่จติลูวี ที่นั่นจะมีการทำนาแบบขั้นบันได แล้วก็ยังได้เป็น UNESCO World Heritage Site นะครับผม เป็นมรดกที่มีลักษณะสำคัญทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ครับ ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมดนตรีของบาหลีนะครับผม ผมชื่นชอบอยู่วัฒนธรรมหนึ่งก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิด บาลีนีสกาเมลันนะครับผม บาลีนีสกาเมลันเนี่ยเป็นดนตรีกาเมลันของอินโดนีเซียนี่แหละครับผม ผมฟังครั้งแรกคือเข้าไม่ถึง เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วย อาจจะคุ้นเคยกับดนตรีไทยหรือดนตรีสากลมากกว่า ของเขาจะมีความแตกต่าง มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง พอหลับตาฟังแล้วเหมือนกับ อยู่บนสวรรค์ มันเหมือนกับเป็นดนตรีแบบบนสวรรค์อะ มันเล่นแล้วมันรู้สึก มันรู้สึกได้ ทำให้ผมได้คิดเลยว่าจริงๆแล้วดนตรีอะไม่ได้มีแค่นี้ ดนตรีมีอีกเยอะมากมายที่ผมยังไม่ได้เรียนรู้ แล้วก็พอได้เห็นบาลินีสกาเมลันแล้วผมก็ได้เปิดโลกอีกโลกหนึ่งเลย มันทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการเรียนต่อในวิชาดนตรี แล้วก็เพราะผมคิดว่าดนตรีที่ผมเรียนอยู่อาจจะยังไม่ถึงครึ่งของดนตรีที่มีอยู่บนโลกก็ได้ครับ มีอีกเกาะหนึ่งนะครับที่ผมอยากไปก็คือเกาะสุลาเวสีครับ มีอีกเกาะหนึ่งนะครับที่ผมอยากไปมากเหมือนกันก็คือเกาะสุลาเวสีนะครับ เกาะสุลาเวสีก็ตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เหมือนกันครับ เกาะสุลาเวสีนะครับมีทั้งหมดหกจังหวัดนะครับผม มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่สำคัญก็คือมาคาซาริส ตอราจัน แล้วก็บูกินีสนะครับ มาคาซาริสนะครับคือมาคาซาซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดในเกาะสุลาเวสีนะครับ แล้วยังเป็นที่มาของมักกะสันในกรุงเทพอีกด้วยนะครับผม เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมักกะสันนะครับผมในกรุงเทพเคยเป็นชุมชนของคนมาคาริสก่อนนะครับผม เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมักกะสันเคยเป็นชุมชนของชาวมาคาริสด้วยนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของมักกะสันนะครับในประเทศไทย พูดถึงวัฒนธรรมดนตรีนะครับ เกาะสุลาเวสีมีดนตรีคล้ายบ้านเรา ก็คือระนาดไม้ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่ากุลินตังนะครับ ซึ่งเป็นดนตรีของคนบูกินีส แล้วก็มีปาปมปังนะครับ ปาปมปังเป็นเครื่องเป่าลมไม้ของคนโตราจันนะครับผม เกาะสุลาเวสีเนี่ยเป็นอีกที่ที่หนึ่งทำให้ผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมก็มีผลต่อดนตรีเป็นอันดับต้นๆเลยครับ ใครจะไปรู้ว่าเครื่องเป่าลมไม้ของโตราจันจะสามารถบรรเลงได้เพราะไม่แพ้กับเครื่องเป่าทองเหลืองของตะวันตกนะครับผม แล้วก็มีประเทศหนึ่งนะครับที่ผมอยากไปมากที่สุดนะครับผมก็คือประเทศมาเลเซียก็คือที่เกาะบอร์เนียวนะครับผม เกาะบอร์เนียวเนี่ยถ้าพูดถึงเกาะบอร์เนียวจะนึกถึงนกเงือก สมัยก่อนเขานิยมทานนกเงือกเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ใช้ขนของนกเงือกเป็นเครื่องประดับ กลุ่มชาติพันธุ์โอรังอูลูนะครับ มีวัฒนธรรมดนตรีที่คล้ายๆบ้านเรานะครับผม ก็คือถ้าเปรียบกับบ้านเราก็คือเหมือนกับดนตรีเหนือ ถ้าลองฟังดีๆก็มันจะคล้ายๆกันนะครับผม มันจะฟังสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไปอะไรเงี้ยครับ ซึ่งต่างกับกลุ่มชาติพันธุ์ดายักนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ดายักเนี่ยมีสัญชาตญาณเป็นนักสู้ ดนตรีก็จะดุดัน รวดเร็ว แล้วก็มีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็ประเทศต่อไปนะครับ ประเทศสิงคโปร์ เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมอยากไปมาก อีกครั้งหนึ่ง ผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์ของผมเกี่ยวกับสิงคโปร์แล้วกันนะครับ ตอนผมประมาณ ปห้า ปหก ผมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่สิงคโปร์ ซึ่งผมไปเป็น three in one three in one ของผมก็คือไปแสดงสามอย่าง พร้อมๆกันในเวทีเดียวนะครับ ก็คือผมไปเล่นดนตรี แล้วก็รำมโนรา แล้วก็เป็นพิธีกรให้ To be number one ของโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ผมไม่เคยตื่นเต้นเท่านั้นมาก่อนในชีวิต คือผมยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ทุกประเทศของอาเซียน ยืนมองเรานั่งมองเราอยู่บนเวที มันแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมของหลายประเทศเลยในงานนั้นนะครับผม ไม่ว่าแบบเป็นเครื่องดนตรีของประเทศต่างๆ ของมาเล หรือว่าการแสดงของอินโดของประเทศต่างๆ ที่ผมได้เห็นวันนั้นนะครับ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่จัดระเบียบประเทศได้ดีมากครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นถนน หลอดไฟกลางถนน พวกดอกไม้สวนอะไรเงี้ย สวยงามมากๆ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยมีขยะ ก็คือน่าดูมากๆ เป็นประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดเลยครับ แล้วก็ที่ที่ผมอยากไปสุดท้ายเลยก็คือประเทศของผมนั่นเองนะครับผม ประเทศฟิลิปปินส์ ผมเกิดที่นั่นเลย แต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสได้ศึกษาวัฒนธรรมที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าผมได้ อ่า เดินทางมาประเทศไทยตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมประเทศตัวเองนะครับ อ่า ประเทศฟิลิปปินส์เป็นหมู่เกาะเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้เชื่อมกับประเทศไหนเลย ซึ่งในประเทศตัวเองก็เป็นเกาะที่แบบไม่ค่อยเชื่อมกันอะ ก็คือส่วนมากถ้าเดินทางก็คือใช้เรือหรือว่าเครื่องบิน ที่ผมอยากไปมากที่สุดนะครับ ก็คือมินดาเนา มินดาเนาจะตั้งอยู่ใต้สุดของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ตกเป็นเมืองขึ้นของสองประเทศนะครับ ก็คือประเทศสเปนและอเมริกา ก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่ว่าจะพัฒนาหรือว่าสืบสานวัฒนธรรมที่ลึกลงไปของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ในยุคหลังนะครับผม ปี เก้าสิบ นะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ก็มีวัฒนธรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือ โอ พี เอ็ม โอ พี เอ็ม นี่ก็คือเป็น อ่าเอกลักษณ์ของคนดนตรี ของคนฟังหรือว่าของนักดนตรีที่แต่งเพลงเพื่อยึด โอ พี เอ็ม เนี่ยครับผมมีทั้งสองภาษานะครับมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฟิลิปปินส์ ซึ่ง โอ พี เอ็ม นะครับย่อมาจาก Original Pinoy Music ก็คือเป็น เพลงฟิลิปปินส์แบบแท้ๆเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ตามก็เป็น Original Pinoy Music นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับสำหรับห้าประเทศที่ผมสนใจมากแล้วก็อยากไปมากที่สุด ถ้าในอนาคตมีโอกาสผมก็ จะตามความฝันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับถ้าอยากไปประเทศไหนมากที่สุดนะครับผม เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ